โอ้ ปลาน็อคน้ำพี่น้อง น้ำมันฮ้อนแฮง น้ำประปาที่เปิดออกมามันร้อนเกินไปอะนะ ปลามันน็อค มันหันใจไม่ทัน
มันฮ้อนอีหลีเด้น้ำ
มันฮ้อนนั่นติ เพราะว่าน้ำเขาอันนี้ แช่ในถัง โอ้ย พี่น้อง น้ำฮ้อน โอ้ย มันปรับตัวบ่ทัน เอ้า ลอยลงๆ เลย นี่กำลังสิไปนี่ ตัวนี้เน่าบ่เอา อุ้ย พี่บักใหญ่เลย อู้ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ นี่ ได้แล้ว น่าจะเกือบทุกตัว ตัวไหนที่อ่อนแอนะ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่ เงือบเงือบเงือบเลยนี่
หรือว่ามันเป็นนำน้ำเขาปล่อยมาว่า
เป็นนำน้ำ เป็นนำน้ำ น้ำมันฮ้อน น้ำใหม่นำ เขาซ่อมท่อ ตอนนี้น้ำมันก็ดันกับลม กับแก๊ส พวกคลอรีน พวกหยัง โอ้ย กับข้าวเกิดเลยมื้อแลง ทอด ทอด พี่ อุ้ย เต็มเลยพี่ สอง สาม สี่ ห้า หก ปลาน็อคน้ำของแท้ น้ำมันร้อนเกิน อู้ย ฮ้อนนะ ปลาน้ำอุ่นเลยพี่น้องนะ น้ำเปิดจากน้ำประปานี่ ปลาน้ำอุ่น ปลาน้ำอุ่นเลยนะครับนี่ สละ ปลาน้ำอุ่นน่ะ มันบ่แม่นน้ำเย็นนะ โอ้ย ตาย ตาย ตาย
หมูมันเป็นน้ำ
เป็นน้ำน้ำ น้ำมันฮ้อน ขนาดน้ำเปิดออกมาใหม่ๆ เพราะน้ำมันค้างท่อเด้ มีแต่ตัวที่แข็งแรงที่สุดที่มันอยู่ได้ รอด
มันฮ้อน มันฮ้อน น้ำมันฮ้อน
ฮ้อน น้ำฮ้อนนี่ มันเป็นน้ำเย็น มันเป็นน้ำฮ้อนจากแสงแดดเด้ น้ำประปามันฮ้อนอยู่แล้ว นี่นี่นี่ หงายท้องมาแล้ว โอ้ย แข็งแรงตัวนั้นเลย โหไปเลย
มื้อเช้าฟูเบิดเถอะเบิ่งเด้อ
เออ มื้อแลงเลย มื้อเบิ่ง ทุ่ม 2 ทุ่ม โอเคครับ